สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้าพี่น้องจ้า เลขเด็ดๆเลขแม่นๆช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้เอาของ เฮียนั่นมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเฮียนั่นนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะเฮียนั่น เฮียนั่นปัจจัยเลขมาหางเดียวค่ะ สามตัวบนหางหนึ่งแล้วก็สองตัวล่างหางหนึ่ง งวดที่แล้วก็หลุดเนาะค่ะงวดนี้เอามาฝากอีกค่ะพี่น้องค่ะ หกแปดสามแล้วก็สามห้า หกแปดสามสามแปดหก ซื้อกลับไปกลับมาหกหางเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขล่างกับตัวเดียวสามห้าห้าสามค่ะพี่น้องค่ะเลขมันมาหลายตัวค่ะพี่น้องค่ะถ้าเขาก็เขา จังๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเคยเขาสามตัวตรงๆมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะปีที่แล้วนี่ก็ ชื่อเสียงโด่งดังอันดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับเฮียนั่นนี่ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะ เลขเด็ดเลขแม่น สำหรับคลิปนี้ก็ให้มาให้เบิ่งสามสามเอ็ดเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเฮียนั่นเด้อค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตเฮียนั่นเด้อจ้า ต่อไปเป็นของบ้านไผ่เมืองพลค่ะพี่น้องค่ะ บ้านไผ่เมืองพล อ่างวดที่แล้วนี่ก็บ่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะพี่น้องเด้อเขาเก้าสี่ตรงๆเลยเด้อจ้า อันนี้เป็นงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด็กที่เพิ่นให้มาก็สิมีอยู่แปดหางแปดตัวแปดชุดจ้ะพี่น้องจ้า ห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดบ้านไผ่เมืองพลนะจ้า แคปหน้าจอไว้เลยจ้ะพี่น้องเด้อเอาไปไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ สิทยอยลง ข้อมูลลงแนวทางให้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เด็กเพิ่งจะออกกันได้ จากมือมื้อนี้วันที่ห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด็กออกไปแล้วได้ สี่ห้ามือ ทยอยลงแนวทางให้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเจ้าสุดท้ายเจ้าเด็ดเจ้า ดังคือกันค่ะพี่น้องค่ะพี่ควายนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ ควายนำโชคมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลขสี่หางสี่โตเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ควายนำโชคนี่ก็ออกมาหลาย หลายชุดอยู่จ้ะงวดที่แล้วออกมาสองชุดเข้าไปชุดหนึ่งชุดหนึ่งหลุดมาจ้ะ วันนี้ให้ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหก แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลพี่ควายนำโชคค่ะพี่น้องค่ะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยจ้า เลขเด็ดๆเลขแม่นๆช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นำหน่อยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยมื้อนี้คือเว้าผิดเว้าถูกเว้าตะกุกตะกักเนาะค่ะพี่น้องเนาะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเลขเด็ดเลขแม่นช่องยายวันเด้อจ้ะพี่น้องค่ะรวยรวย